สวัสดีทุกคนกันด้วยนั่นเองซึ่งวันนี้เรามาอยู่ในช่อง Earth Studio นั่นเองซึ่งวันนี้ต้องรีบถ่ายคลิปหน่อยเพราะว่าวันนี้จะบอกว่างานคือเยอะมากแบบทำไม่ทันเลยแม่จ๋า ก็เลยต้องรีบถ่ายคลิปซึ่งวันนี้นะคะเรามาอยู่ใน ช่วงนี้นะคะเรามาอยู่ในเกมไอเดนวันนี้นะคะ เกมไอเดนก็จะมี อัปเดตใหม่หลายๆอย่างเข้ามาเอาเป็นว่าเราไปดูเรื่องแรกกันเลยนั่นเอง เรื่องแรกก็จะอยู่ใน ส่วนของกาชานี่ก็จะมีกาชาอันใหม่เข้ามาเป็น กาชาของ ตู้นี้ได้ก็คือจะมีเป็นตัวใหม่นั่นนี่ เป็น skin ทองของตัวใหม่นั่นจะบอกว่าคือสวยมากเดี๋ยวให้ดูแอนิเมชันคร่าวๆนะคะว่าเป็นยังไง จะมีแสงสีม่วงออกมาคือสวย คือใครชอบเล่นตัวนี้ห้ามพลาดเลยคือพูดจริงแล้วก็อีก skin หนึ่งนะคะก็จะเป็น skin ของน้องหมึกนั่นเอง skin นี้ก็ตอนแรกที่ยังไม่ได้เข้ามาจริงก็เหมือน skin น้องเนี่ยแต่พอเข้ามาจริงมัน ก็ไม่เหมือนนะ มันก็สวยนะแค่ ก็สวยนะเป็น skin ที่สวยพอตัวแล้วล่ะ แล้วก็มี skin ของนักคิกเก้ skin นักคิกเก้ก็ สำหรับพี่พี่ไม่ค่อยชอบนะคะ แต่สำหรับบางคนอาจจะชอบก็ได้แต่สำหรับพี่ไม่ค่อยชอบนะคะมันดูแบบ ไม่รู้ไม่ชอบนะคะ แล้วก็ในตู้ก็จะมี skin อื่นอีกมากมายก็จะมี skin ฟ้านักบวชหญิง skin ฟ้านักสำรวจแร่ skin ฟ้า แมงของแมงมุม skin ฟ้าของนักกายกรรมเมส skin ฟ้าของเมสอา skin ฟ้าของราชินีเลือดอะไรก็ได้ skin ฟ้าของสาวก skin ฟ้าของในไอโอลี skin ฟ้าของคนเฝ้าสุสาน skin ฟ้าของ จิตรกรนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดู skin ฟ้าของแต่ละตัวกันในตู้นั่นเองว่ามี skin ฟ้าของใครบ้างก็เดี๋ยวมาดูกัน ที่นักบวชหญิงเลยนั่นเองเดี๋ยว เราเข้าไปดูก่อนนะว่ามันเป็น skin ฟ้าไหนนะคะ ขอใช้เวลาหาดูก่อนนะคะเพราะเก๋ skin มันก็เยอะเนาะ ก็จะเป็น skin นี้นะคะ skin ฟ้าของเก๋ที่อยู่ในตู้ด้วยนั่นเอง ก็คือสวยมากแกแล้วก็ตรงขานะคะก็เหมือนมีอะไรมัดไว้อยู่นั่นนี่ก็คือสวยนะ แล้วก็ตรงเข่าก็เหมือนเดิมเลยให้มันมีลายนะคะก็ถือว่า skin ฟ้าที่สวยอยู่นั่นเอง แล้วก็ skin อีก skin นึงก็เป็น skin ของ นักสำรวจแร่เดี๋ยวขอหาตัวก่อนนี่ค่ะ skin นะ สำรวจแร่ก็จะเป็น นี่ค่ะจะเป็น skin นี้นะคะ ก็ถือว่าให้ใช่ปะวะ ใช่นั่นแหละค่ะก็จะเป็น skin นี้นะคะ ก็จะเป็น skin นี้ก็คือสวยนะคะ ตรงส่วนหมวกอะค่ะ มันจะมีเขาออกมาด้วยแล้วก็เสื้อก็เหมือนเป็น แบบคน ขุดแร่นะคะก็แบบ ตรงตาก็เหมือนมีลายสักอยู่นะคะ ก็คือสวยไป แล้วก็อีก skin หนึ่งนั่นเองก็ มี skin ของผู้ล่านั่นเองก็ ถ้ารีวิว skin ไม่หมดก็ต้องขออภัยด้วยนั่นเองก็จะมี skin ของ นี่ skin ของมาดามเดส skin นี้ก็สวยนะคะ กระโปรงมันไม่ยาวเนาะกระโปรงมันไม่ยาวมากเกินไป ก็ใครเป็น main มาดามเดสห้ามพลาดนะ ถึงสีตัวกับสีผ้ามันจะไม่เหมือนดูไม่ค่อยเข้ากันก็ตามนี่แหละพี่ก็ ที่ชอบนะคะ สวยดี นี่ก็จะมี skin ของแม่ เมื่อกี้มันมี skin ของตัวอะไรบ้างแล้วนะ ก็มี skin ของ รหัสเริ่มดูแป๊บนึงนะคะ skin ของแมดไอ skin ไหนแล้วนะนี่ค่ะ skin เขาก็จะ skin ของแม่อายนะคะก็คือแบบสวยนะมีหน้ากากใครเป็น main เอสมา ใครเป็น main แมสอายห้ามพลาดนะคะ แล้วก็เหมือนมันจะมีหมด แล้วก็มี skin ของแม่แอนด้วยนะคะ ถ้ารีวิว skin ไม่ครบทุกตัวก็ต้องขออภัยทีเพราะวันนี้คือรีบมากนั่นเอง เลยอาจจะไม่ได้ดูขอทุก skin นั่นเอง แม่ไม่มี skin ด้วยเหรอแกไม่รู้อ่ะ แต่เมื่อกี้มันเขียนว่าแม่แอนมีด้วยนะ ไม่หาไม่เจอค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามึนๆนะคะวันนี้ไม่ค่อยได้นอนเนาะ ถ้าก็ไม่มี หรือว่าเราเบอร์ หรือว่าเราเขียนผิดวะ เดี๋ยวแป๊บขอไปดูก่อนนะคะว่ามี skin อะไรบ้าง เนี่ยค่ะมี skin ของสาวก skin คำนะ skin ไวโอลิน อ๋อเป็นท่าทางค่ะ อ๋อ มันไม่ใช่ skin นะเบอร์ไปเองใช่ ปีศาจแมงมุมแล้วทำไมมี skin ของปีศาจแมงมุมด้วยที่เราไม่ให้เอาให้ดูนะคะ เดี๋ยวส่ง ปีศาจแมงมุมเดี๋ยวแป๊บนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่พูดเพลง ไม่ได้อ่านเนาะ ห้องนี้ง่วงง่วง แบบนอนไม่ ห้องนี้นอนดึกไม่เป็นงานบ้านเยอะมาก skin คือแมงมุมนี่คือมีเยอะนี่ค่ะเดี๋ยวแบบ ก็จะเป็น skin นี้นะคะก็เหมือนแบบ สำหรับพี่ๆไม่ค่อยชอบนะ มันดูใหญ่ แล้วก็ จะมี ลืมไปเลยมันจะมีโปรไฟล์ด้วยนะคะถ้าเปิดเขา80ลูกก็จะได้โปรไฟล์พวกนี้ตามเนี่ย ก็จะได้โปรไฟล์ตามที่มันบอกเลยแล้วก็มาส่วนของกิจกรรมบ้าง กิจกรรมก็จะมีกิจกรรมความทรงจำ10 วันนั่นเองก็คือนี่นะคะ ก็ให้เราทำกิจกรรมนะคะ ก็กดไปตรงพบเจอค่ะแล้วก็ให้เรามีให้เรา login รายวันนะคะ login วันที่2ก็ได้เป็นโปรไฟล์ login วันที่3ก็จะได้เป็น เกลือส่วน login วันที่5ก็จะได้เป็นโปรไฟล์ สติกเกอร์ส่วน login ครบ7วันจะได้ค่าส่งจูบของผู้รอดชีวิตค่ะผู้ชายทุกคนนะคะ ก็จะมีอะไรคะก็เหมือนเป็น login เนาะ อย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอีกแล้วนะคะ มาดูในส่วนของร้านค้ากันบ้างนะคะร้านค้าก็จะมี skin ของแอมิ ลนั่นเองความจริงมันชื่อแอเมียเนาะแต่เขาเรียกว่าแอมิล นี่ค่ะว่ามันหล่อมากแม่ เปิดขายในร้าน ส่วนตัวละครนะคะผู้ป่วยก็เปิดขายในร้านค้านะคะส่วนตัวผู้หญิงก็ยังต้องรออีก6 วันเนาะถึงจะเปิดขายในร้านค้านะคะ แล้วก็จะมีเป็นเครื่องแต่งกายนะคะ และก็ถ้าซื้อเป็นเซตก็ 3,000 กว่าบาทนะคะก็จะถ้าซื้อแบบเซตก็จะแถมตัวละครแล้วก็กับ skin แล้วก็เครื่องแต่งกายนะคะแถมโปรไฟล์ด้วยเนี่ยจะมีโปรไฟล์ด้วย เป็นเซตที่คุ้มมากเลยนั่นเอง ฮะ ตะเกียงมันมาพอดีอะตัวพีไม่เอา แล้วมันจะมีหมวดอะไร มันมีอะไรอีกไหมอ่ะ ไม่มีแล้ว ไม่น่าจะมีแล้วนะ มีไหมอ่ะ ไม่น่าใช่ จะเปิดขายในอีก6วันนะคะสำหรับ เอด้านะ นี่ค่ะ skin นางผอมมากแม่ คือมันตัวใหญ่ตรงผ้าห่มนี่แหละคือสวยมากแก ใครที่เป็น main นะคะ ใครที่ อยากได้นะคะก็แนะนำให้ไปสุ่มเล่นกันนะคะ ส่วน คลิปหน้าก็น่าจะเป็นคลิปหน้าน่าจะเล่นเป็น gameplay ทู gameplay อะไรนั่นแหละค่ะ คลิปหน้านะ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ตัดต่อนั่นเองเพราะมันไม่ค่อยมีอะไรตัดต่อแล้วก็มารีวิวอะไรใหม่ๆนั่นเองที่ อัปเดตเข้ามาแล้วก็วันที่ 19 นะคะ 19 สิงหานะคะ ก็จะมีอัปเดตบ้านใหม่เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวกันนั่นเองว่าจะเป็นยังไงบ้างนั่นเองแต่ก็รอให้อัปเดตมาก่อนนะตอนนี้คือเสียงแหบมากต้องขออภัยนะคะสำหรับที่นี้ไปแล้วบ๊ายบายยู